กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผมมาร์คคุงแล้ว วันนี้อยู่ในช่วง React React บวก Recap อีกครั้งนะ ก็วันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราน่าจะเอาคลิปวิดีโอมา React มา React แล้วก็ Re แล้วก็เราจะเอามา Recap อีกทีนึงคือการเอาว่านั่งคิดหาผลว่าเรานั้นได้อะไรกับคลิปวิดีโอนั้น โอเค วันนี้เราจะมา React กับคลิปเดิมๆนะ ก็จะเป็นไม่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 คลิปเดิมโปรเจกต์เดิมๆก็คือเป็นโปรเจกต์ของ Holo Error นี่ โปรเจกต์นี้ ก็ จากตอนที่แล้วเนาะที่ ที่ ที่อาคาเนะนั้นอาคาเนะ มามาหาเรา เพราะว่าอาคาเนะตามหาเพื่อนนางไม่เจอ และนางคิดว่าเราเป็นต้นเหตุ และนางนางบอกว่านางเห็นเราอยู่กับเราอยู่กับยูกะ และนางเลยคิดว่าเราอะมีส่วนผิดแต่จริงๆแล้วคือเราไม่ผิดซะหน่อย อ่ะโอเค
Runners helping runners คิรินรับสายมีอะไรให้ช่วยครับ
อ่ะโอเคก็อย่าลืมเนาะอย่าลืมผลงาน original ก็ของ hololive ERROR นะไอ้ของ hololive VTuber Group เนาะอย่าลืมไปกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เขาด้วยนะเพื่อเพื่อให้เขานั้น ไม่เพื่อให้เขานั้นที่จะ ทำคลิปให้เร็วขึ้นนะ โอเค แล้วก็ข้อความตรงนี้ได้มีบอกเอาไว้ว่า อ๋อ ประมาณว่า chapter สิบสี่เนี่ยจะมาประมาณ midnight นี่มันกลางคืน น่าจะเป็นน่าจะเป็นตอนกลางคืนประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นวันที่ เอ้ยไม่ใช่เป็นวันเสาร์นะเป็นวันเสาร์ ก็ดีไม่ได้แย่ โอเคเพื่อไม่เราก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับช่อง pub pubkung เพื่อไม่เป็นพลาดพลาดคลิปใหม่ของเรานะแต่แน่นอนว่าคลิปอย่างนี้จะมีอีกเรื่อยๆแน่นอน อ่าแต่ก็ต้องดูกันว่าเป็นเกมอะไรนะโอเค ก็ ไม่รอช้าไป react กันเลยดีกว่าไป เหมือนว่าเราจะขอ skip จุดเริ่มต้นเพื่อที่เรานั้นจะหลบ โอเค
え、
เอ๊ะ
どういう話？
นี่ยังพูดเรื่องอะไรเนี่ย
宇月さんも連れて行くつもりだよ。
ฉันลอง
ユカを連れ去ったようにね。
อ๋อ ฉัน ฉันก็แค่คิดถึงยูกะตลอดเวลานะ ฉันไม่รู้ว่าเองหมายถึงอะไรนะ แต่มันไม่ใช่ฉัน
二人ともちょっと。
โอเค ใจใจเย็นก่อนนะสองคน โอ้ย อ้าว มันมันอยู่ที่ทางเดินซะงั้น รถไฟหยุดแล้วเหรอ เฮ้ย
こ、これって、
นี่มัน
ユカ？
ยูกะ
ここにいるの？
ยูกะอยู่นี่เหรอ อ้าวแล้ว มันไม่จริงใช่ไหม มันไม่ใช่ฉัน แล้วแล้วทำไมล่ะ
行こう。
มานี่
ちゃんとあかねさんと話してみようよ。
เราต้อง เราต้องไปอธิบายให้อาคาเนะเข้าใจนะ เฮ้ย รถไฟนี้มันยังไม่ขยับไป ฉันหวังว่า มันคงไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไรๆเกิดขึ้นหรอกนะ
でもいい写真は撮れそうだけど。
แต่เป็นความภาพที่ดีนะ
あれって、
ไอ้นั่นมัน
カオルさ
เขารู้เหรอ
ん？でもなんか。
แต่เธอ
青神神社っていうのはこの町にある神社の名前。
ศาลที่นั่นน่ะเป็นขึ้นชื่อว่า ฮะ ข้อความหลุดนี่หว่า
うん。
เออ เออ
あ、あかねさん。
อ่ะเอาคราวนี้นี่
さっきの話だけど。
ฟังก่อนนะ ก่อนที่จะพูดกัน
なに？
อะไร
私、ユカを探さなきゃいけないんだけど。
ฉันกำลังมองหายูกะอยู่นะ เสียงอะไรน่ะ
ねえねえ。一緒に遊ぼうよ。
มาเล่นกันดีกว่ามา ผมนี่เบรกเลย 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 ก็ โอเค เข้าสู่ช่วงการ react ลงคน recap ไปเลยแล้วกันนะ ก็คือ มันนอกจากเหตุการณ์ที่แล้วก็คือ นางนั้นน่ะมองหายูกะเนาะ ใช่ไหม จะจำไปอยู่ที่อ่านเมื่อกี้
どういう話？うずきさんも連れて行く。
อ๋อ เหมือนว่านางตามมาเนาะ เหมือนว่านางตามมาเนาะ
つもりだよ。
มันคอยมองอยู่ห่างๆอะไรประมาณนี้ไหม
ユカを連れ去ったようにね。
โอเค ก็ ตอนนี้ที่คือนางมาตามหาเหมือนกันนะ และนางก็สงสัยว่าเรานั้นยังเราเรานั้นพาพานะพายูกะมาที่นี่
二人ともちょっと。
สังเกตได้ว่านางนั้นทำหน้าไม่พอใจอย่างยิ่ง แน่นอนนะว่าเหตุการณ์นี้มันก็เกี่ยวข้องกับกลุ่ม กลุ่มเพื่อน กลุ่มเพื่อนของ กลุ่มเพื่อนของเรานะ ก็จะมี เอ่อ จะมีน้องหมา ไม่ ไม่ใช่เอง จะมียูกะ แล้วก็มีคนที่พูดข้อความประโยควนๆๆๆนี่นี่ มีคนนี้ละหนึ่ง มีคนนี้หนึ่ง มีคนนี้สอง อ่ะ ในประโยคนี้ก็จะกล่าวถึงว่าศาลเจ้าที่ขึ้นชื่อที่สุดในโลกนะ เอ้ย ศาลเจ้าที่ขึ้นชื่อในโลกนะ ก็จะเป็น อ่า โอเค ไม่นี่ ไม่นี่ ไม่ดี มัน มันได้รับชื่ออะไรที่เราจำ จำไม่ได้ลืม แต่ว่าเคยแปลอยู่ในประโยคนั้นประโยคนี้ ก็คือว่าเป็นศาลเจ้าที่ขึ้นชื่อมากๆในโลกอะ ในประมาณนี้ แล้วสังเกต แล้วสังเกตได้ว่านางนั้นจะ พูดประโยคเดิมแล้วก็เงียบนิ่งไป แล้วก็ตรงท้าย ตรงท้าย สังเกตได้ว่ามือนางนั้นมีอยู่มีอยู่มีอยู่ประมาณประมาณห้าหกมือ ข้อมือแสดงว่านางนั้นทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว เฮ้ยพวกนายนะ
一緒に遊ぼうよ。
มาเล่นกันดีกว่ามา ก็เหมือนว่าจะเป็น ภาพหลอนใช่ไหม เป็นภาพหลอนหรือเป็นภาพพวกอะไรนี่แหละก็คือ แสดงว่างานหน้าเราคงมีประเด็นแต่ว่าเรื่อง แต่ว่ายูกะนั้นก็ยังมาหาอยู่ตอนนี้คือนางไม่สนใจแล้วคือนางมาหานางมาหาคนสนิทของนางคือนางก็มาหาแสดงว่านางนางคน ที่รักเพื่อนคนนี้มากจริงๆโอเคเนาะก็จะก็ก็ก็จบกันไปแล้วครับกับช่วง react recap กับคลิปนี้แล้วก็ react กับคลิปนี้นะก็เราต้องหวังกันต่อไปว่าในอนาคตเราจะโดนไล่กี่คน จะมีหนึ่งคน หรือว่าสามคน คนที่สองที่คิดไว้คือจะเป็นคนนี้ ซูบารุ ก็อีกคนนึงก็คือมิโอ นี่ นี่เออเราจะโดนไล่ หนึ่งหรือว่าสาม เชื่อได้ว่า อี พี หน้าเนี่ยนายต้องพังทางกระจกเข้ามาแน่ แล้วก็วิ่งไล่เราแล้วเราก็วิ่งหนีกาอาคาเนะอาคาเนะยังเป็นคนที่สติดีอยู่ โอเค งั้นก็ ก็ขอจบกันไปเลยแล้วกันนะสำหรับสำหรับ react กับ recap คนนี้เนาะอย่าลืมว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาตัวไปก่อนละ ง่วง ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วเนี่ย โอเคไปละเจอกัน